สวัสดีค่ะ อาจารย์อภิญญา ลิ้มไพบูลย์นะคะ อาจารย์อยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ เป็น ประธานสาขาวิชาภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ คือว่าสมัยนั้นเนี่ยเคยทำงานอยู่เอกชนนะคะ แล้วก็เคยสอนที่จุฬานะคะทาง คณะสถาปัตย์ของบางมดเนี่ยมจธ.เนี่ยก็เห็นว่าอาจารย์เราออกจากเอกชนแล้ว ทางท่านอาจารย์ไกรวุฒิเกียรติกมลนะคะ ก็เลยชวนมาช่วยงานในการสอน ทางด้านภูมิสถาปัตยกรรมที่นี่ค่ะ อุดมคติของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์จะพยายามทุ่มเททำงานที่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองอะค่ะแต่ว่าเพื่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงอะนะคะเพื่อสังคมชุมชนที่ดีขึ้น พอมาทำงานที่มจธ.เนี่ย ก็ยังยึดถือหลักนี้นะคะอย่างเช่นแบบสวนเนี่ยจริงๆก็ทำเพื่อที่ให้ทุกคนได้แบบ enjoy แล้วมีประสิทธิภาพของการเรียนการสอนเนี่ยหรือว่าการทำงานเนี่ยดีขึ้นนะคะโดยที่ เราก็ไม่ต้องไปอยู่ในห้องแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เวลาที่มันจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายามจะยึดว่ามัน มีสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่เราทำให้สังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมเนี่ยทั้งมจธ.และทั้งโลกเนี่ยนะคะให้มันดีขึ้นเท่าที่เป็นไปได้ฮะการสอนเด็กเองก็ยังยึดถือหลักปรัชญานี้เหมือนกันค่ะ อย่างแรกคือมจธ.เนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวนะคะก็ทำงานเหมือน Family กันนะคะแล้วก็ เรียกว่ามีความกันเองนะคะความลำดับชั้นอะไรรู้สึกก็จะมีน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเกรงเวลาที่เราทำงานหรือเราอยากจะพูดความคิดเห็นของเราซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมจธ.มากเลยคือมจธ.เนี่ยให้โอกาสที่ทำให้อาจารย์เนี่ยได้ทำงานกับชุมชน และประเทศชาติค่อนข้างมากนะคะอย่างเช่นงานของมจธ.เพื่อโครงการหลวงและโครงการในพระราชดำริอย่างเงี้ยนะคะ งานของโซเชียลแลบของมจธ.อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันเป็นสิ่งดีมากที่เราสามารถที่จะพาเด็กออกไปได้ทำงานจริงและสัมผัส ชีวิตจริงๆค่ะ ในทุกที่ทำงานเนี่ยมันก็คงมีปัญหาและอุปสรรคนะคะมีคนหลากหลายมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆว่าควรจะยึดถือในหลักการของตัวเองนะคะแล้วก็กล้าที่จะ พูดมันออกมาในความถูกต้องนั้นๆเนี่ยนะคะอันนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยคิดถึงนะคะปัจจุบัน อีกเรื่องที่อยากจะฝากคือหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องเคารพความคิดเห็นของท่านอื่นด้วยนะคะแล้วก็ เมื่อมีปัญหาและอุปสรรคเนี่ยเราก็พยายามค่อยๆแก้ไปนะคะใช้ความอดทนเองอาจจะ มีความท้อแท้ นะคะโกรธเคืองอะไรบ้างเราก็หลังจากนั้นเราก็ทิ้งมันไปแล้วก็มาเริ่มกันใหม่นะคะอยากให้พยายามเต็มที่ค่ะแต่ท้ายสุดแล้วก็คงต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ